งั้นแต่ว่าผมหยิบ ตุนไว้น้ำ
มันแก้เว้าขึ้นว่ามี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 เขา
อืมข้าวเห็ดข้าวแล้วกัน อันนี้ ไก่ สามโลสอง ครับ นี่ครับ มาตรวจน้ำกัน พี่น้อง พริกแกง ซอสแล้วก็ซอสหอยครับ ผงชูรส รสดีครับ ใส่มาเรียบร้อยแล้วครับ นี่ใบกูดของเขาครับหอมๆ นี่ก็ เท เครื่องลงไปนะครับ ผมใช้เล่นพริกเป็นพริกพริกแกงนะครับพริกแกงพริกแกงเผ็ดนะครับ น้ำมันหอย นี่ครับ ที่เด็ดของผมเพื่อให้เกิดความมันนะครับผมใส่น้ำมัน นี่ลงไปด้วยนะครับนิดหน่อยนะครับไม่เยอะนะครับ แล้วก็ผงนัวนะครับ พอเป็นกระใส ไม่ใส่เยอะนะครับใส่นิดหน่อยก็พอพอเป็นยานะครับ โอเคทีนี้ก็ ดีครับ เอาพอ
มัน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยทำกันเลย
เออ พริกกระเทียมลงไป
อืม
นะ ข่าตะไคร้
อืม
และใบกูด เดี๋ยวก็แล้วแล้วเออใจเย็น
สมุนไพรเลย
ผมไทยบ่ใส่ตำรวจจับ
จับด้วยเขาจับด้วย
โอ้ใส่ผมก็บ่กินหรอกผมแพ้โอ้ซื้อไป ผมแพ้หาเจ้าผมกินสิ
เขาคือว่าตำ
เอาตัวอย่าไปตำทั้งหัวเลย โอ้โห โอ้ซอยมันจังสี่ก่อนเขาก็เอาไปใส่โคกตัวเนาะ เออ
วันไม้หยุดนะกอง
ตั้งหัวมาดิ
น้องมาเนี่ยผม
ช่วงนี้ ปึ๊บ ใส่หอมหลายๆมันค่อยแซ่บ โอ้
ตับคนอาทิตย์มึงไปเขายังไป
กินได้อยู่แต่ว่า
หลายนะ
ลืมเอาตัวละ
ฮะเอาตับคนเลย เอา
กินได้อยู่
ใส่กินข้าวมา
อ่า
จะไปกิน
กินได้ดีแล้วตับ
โอ้เขายิงเขาว่าสิพี่เนาะ
อีเอกินได้ดี
ไป
คนนี่แหละครับ ผมกินได้ดีเลย
โอ้
ผมต้องโหดเลยผมกินได้ดี ต้องโหดบ่โหดล่ะ ถึงเราผมไว้ กล้าละ ยังสีแหละครับตกย่ำคำยังแรงมากก็ได้
ไปที่ไหนเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ใส่เข้า ขอรถพี่น้อง
เอา เดี๋ยวนะครับว่าเบาเบาไอ้ลูกติดเป็นที่แล้วครับเออ เอา เอาที่ต่อด้วยกัน คั่วไก่แล้วครับ อาหารการกินโอ้ยผู้ใดที่วาสนาไผเนาะ เออ ได้บ้าบุกจิตไป ไม่กินนี่เนาะจีเอา ยังยังก็ตุ่มๆตามนั่น
โอ้จักยังบุก
นะครับเขาก็เรียบร้อยแล้ว มาวันนี้เฮา
ดูว่ะ
ไว้เขายี่ใจแล้วไป
ปั๊บ
นี่หัวไก่ครับ คั่วไก่พริกแกง หัวกิ้งครับพี่น้องเดี๋ยวกะ บรรยากาศ กันครับ บ่าวจาเวอร์ชันสอง เออบาท เอากินเอากินมาดิ
กินเลยฮะ อ๋อโอเค เห็นเบิดเลยมั้ย
เออ
อย่าเลยปะเนี่ย
สวัสดีครับพี่น้องมากินของกันครับบ้านตางบครับอืม บ้านซ้ายทุ่งครับไอ้ดุงครับเออ เออ
แหลม
ตำรวจชั้นสัญญาบัตรมากินของกันครับวันนี้
แหลม
<laughs> นอกเครื่องแบบนะครับ เออ เอา มีเกี่ยว อันเดียวกันมากินเนี่ย
แม่นอันนั่นแหละ
โอ้ ถูกต้องแล้วเนี่ยอืม
ไม่รู้อีสาน
ครับมากินเขาไอ้จะจะตางบกินเขากับลูกกับหลานครับเนี่ยมาครับ มีเน่าแก่น้ำยังกันน้ำครับ อืม เป็นไงแก้ว มันต้องแซ่บตัวผมกิโลเป็นกิโลมัน
โอ้
เออ
ไม่บ่รุนติด
อืม
ว้ายล้วนเบิดเลย
ยังยัง
บ่อีหีดำมันอยู่บ่ล่วง
เจ้าเฮ็ดหยัง ผ้าเช็ดมือ
เอาใช้มือใช้มือเออ ครับ
อีหีดำมันจะบ่ล่วงเฮามัน้
โอ ย
ว้าย
กิน
เห็นได้เห็นไก่กินไก่กับขนล้นเนาะ
เดี๋ยว
อีกหน่อยหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ากำลังกำลังแบบเป๊ะเลยเป๊ะแบบ พุดพุดโอ้ยอย่างมีเวลาดุนๆเนาะสำหรับไอ้ดุง ผู้ใดจังไหนก็จะเผาเป็นยังไปเด้อถ้าบ่ทันได้กินนั่นดอกก็เว้าไอ้ เป็นฟังเนาะอืม แซ่บครับ
แซ่บแซ่บบ่
ครับเดี๋ยว บัดที่นี่ต้องกินก็ใบตูม ใบตูมครับฮะ
บ่ โอ้ยอีหีดำเลยบ่
โอ้ไปอีกแล้ว
ทั้งแซ่บ
แซ่บเพราะแบบ อีนี่ดำเนี่ยเขาว่าเขาไม่กินเขานี่ เยี่ยว
โอ้
ไอ้นี่ เอ่อมันมันจะให้
พี่น้อง
ต้มไก่
แซ่บบ่
ต้มเอ้า
แซ่บ
เอ้า
อีหีดำมันแซ่บ
โอ้ยเบิดแล้วพี่น้องเอ้ยข้าตะเบา ข้าตะเบา
บ่แม่นไหมเอาสิทิศ
เบาจ่าข้าตะเบาเอา